โอ้ร้านบอกเปิดสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงของยัง
แน่ ร้านไม่ร้านไม่
เร็วกว่า
เอเอปึ๊บ
จะไปเอสกัน
เหมาะแก่การรวมพลยิ่งนัก เหมาะแก่การมานั่งทำงานแล้วก็ รวมตัวยิ่งนัก กว้างขวางโอโถง วันแรกนะจ๊ะวันแรกนะจ๊ะ เปิดถึงวันไหนนะคะคุณอ้อมเปิดถึงวันไหนนะคะ
เดือนสิงหา
เดือนสิงหานะคะ
สิบห้าสิงหาป่ะไม่แน่ใจ
อืม ใส่ชื่อรสอะไรนะไอติม
พีชเลมอนเนต พีช เลมอนเนต
พีชเลมอนเนตโอเค
ใช่
มีเฉพาะที่นี่
แล้วฮะ
มีแค่เฉพาะที่นี่
ใช่
ใช่
ที่ เอเอส
พีชเลมอนเนต
กับอ่ามาการองเขาจะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่
ที่สยาม
มัทฉะสตรอเบอรี่
มัทฉะสตรอเบอรี่
อืม นี่ ได้แล้วใช่ไหมคะชิม ขายหมดขายดี เหลืออยู่แค่นี้
ใช่ค่ะหมดแล้วเหลือแค่นี้ค่ะ
เอาเป็น
หมด
ชิม
ไอติมเออเกย
นี่คือชิม นี่คือชิมประคองดีๆต้องประคองดีๆ หมดแล้วนะต้องประคองดีๆเพราะมีอยู่คาตู้เดี๋ยวนะเปิดแมสก่อน อืมอร่อย พีชลามอนเนต หมดแล้ว อืมก็จะ มีรสชาติเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่น ขายหมดแล้วอืมอันนี้น้องให้กินเพราะว่ามันขูดตรงคาอืมกระปุกเท่าไหร่อ่ะ ร้อยร้อยยี่สิบบาทโอเคร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาทอืม ร้อยยี่สิบบาท อ่ะพี่อ้อมลองชิมสิอร่อยไหม <laughs> มาใหม่นะ อร่อย
ชื่อรสอะไรนะ
พีชลามอนเนต
อือฮึ
หมดแล้ว
รสชาติเป็นยังไง แต่หมดแล้ววันนี้ในตู้หมดแล้ว
อืม ก็จะ มีรสชาติเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่น
ขายหมดแล้ววันนี้
ขายหมดแล้วอืมอันนี้น้องให้กินเพราะว่ามันขูดตรง
หมายถึงรสนี้นะ ลองชิม
คา อืมกระปุกเท่าไหร่อ่ะ ร้อยร้อยยี่สิบบาทโอเคร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาท
อือฮึ
อืม
นี่ค่ะ
มาใหม่อะ ใช่ไหม พีชลามอนเนต
รสใหม่
ใช่ใช่ใช่
อืม
โอเค
อ่ะ อ่ะคุณแม่ เธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา เดี๋ยวนะ
ซอสสตรอเบอรี่ต้องกัดให้ถึงซอสสตรอเบอรี่นะ
Tuesday โอ้โห อะไรข้างในเป็นยังไงข้างในมีอะไรบ้างข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะอันนี้คือตัวใหม่ ตัวใหม่นะจ๊ะ
เป็นมัทฉะสตรอเบอรี่
ตรงกลางคืออะไรตรงกลางคือสตรอเบอรี่ สีเขียวคือมัทฉะ
ใช่ไหมพี่
ยังไง ไป
ได้ออกจากมันจะมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อะตัด กับ
อืม รสรสใหม่รสใหม่
อืม
นี่ ที่มีเฉพาะที่นี่ใช่ไหม โอเค ที่นี่คือที่ไหนจ๊ะ
เอ เอส สยาม
อืม
สแควร์ซอยเจ็ด
ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับ True True เดิม
เพิ่งเปิดมา
อ่า เอ เอส กับ True
อือฮึ
แน่เห็นไหม
อ่ะ
อ่า นี่คือรีวิวที่ไหน ก็คือ
อ่ะ
นี่ <laughs> อ่ะ อันนี้ให้หนูเหรอ อ๋อ ขอบใจนะ
เมื่อกี้บีนะฝั่งบีไม่ใช่ฝั่ง
ถือให้หน่อย อืม น้องบอกว่าบูธอะยังไม่เสร็จนะ ยังต้องติดไฟอีกนิดนึง ตอนนี้
ไปชื่อร้าน
แต่ของขายหมดว่ะ <laughs> ขายดีขายดีสตรอเบอรี่
อ่าฮะ
อืม สตรอเบอรี่
อืม
อืม
มันจะมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ตัด
ชาเขียวกับสตรอเบอรี่ อืม
นี้ชาเขียวแล้วชาเขียวยังไม่ได้เข้มมาก อืมชาเขียวยังไม่เข้มเท่าไหร่แต่ว่ามันได้สตรอเบอรี่อะตัด เขาเรียกว่าอะไรตัดตัดหวานอะอืม
จริงๆ เปรี้ยวตัดหวานก็เข้าเข้ากันนะ
อืม ใช่
ตัดเลี่ยนอืมอร่อย
อือฮึ นั่นแหละมาลองได้อืมเพราะว่าที่นี่เขามีที่นั่งด้วย
เหมาะสำหรับน้ำชายามบ่าย อืม ที่ไหน
ที่เนี่ยเขามีที่นั่ง มาทำงานได้
แล้วทำไมหนูยืนน่ะ
อือฮึ
<laughs> เดี๋ยวนะ เชิญชวนให้ทุกคนมาทำงานเหรอ
เหงา
อืม ตึกใหม่มากนะ
พอสิเหมาะกับการรวมพล
ตึกยังแรปอยู่เลย วิน
อือฮึ
<laughs> ใช่ไหม เหมาะแก่การรวมพลเนาะ อืม อืม ไป ไอติมหมด
ใช่เดี๋ยววันหลังมาใหม่เอาอันนี้ช้อนทิ้ง
เดี๋ยวมาใหม่อืม โอเค ไป วันแรก
อืมรถใหม่
มาชิมมาชิมรสใหม่
อือฮึ แต่ก็สะดวกนะที่เนี่ยสะดวก
สะดวกยังไง
ฮะเดินทางสะดวก
อืม
อืมเดินทางสะดวก
ใช่มีละมีลานจอดรถด้วย ถ้าใครเอารถมา
อือฮะ ถ้าเผื่อใครมามาการองก็เอ้ยไม่ใช่ใครมาสยามพารากอนก็จอดที่พารากอนแล้วก็เดินข้ามฝั่งมาก็ได้ว่าถ้าเผื่อมา
อ่ะรีวิวหน่อยสิ พารากอนจอดฟรีสองชั่วโมง
ถ้าเผื่อมาธุระแถวนี้อ่าฮะหรือถ้าเผื่อใคร
อืม
ที่จะมาเดินสยามอ่ะ
อืม
ก็มารถไฟฟ้าก็สะดวกก็เดินมาข้างหลัง
อืม จ้ะ อืม
เออข้างหลังที่อยู่ตรงหน้าไฟไทเกอร์
อ่า เดี๋ยวกลับกล้อง
ตรงข้ามไฟไทเกอร์
โน่นตรงข้ามไฟไทเกอร์ไฟไทเกอร์
อืมเอ เอส ช็อปที่เพิ่งทำ
อืมทำเพิ่งทำนี่ดู
อือฮึอืม
ดูนะจ๊ะ
อือฮึ
นี่เขายังติดฟิล์มอยู่เลยกระจกอ่ะ นี่ยังไม่เสร็จเลยเห็นไหม
อืม
ใหม่เลย
ใช่อือฮะก็มาให้กำลังใจกันได้ก็มาลองชิมได้อือฮะ
อืม ตรงตรงนี้จอดรถตรงไอ้นี่ได้นะ ตรงอะไรนะ ตึกอะไรนะ
เนี่ยแถวนี้ได้หมดเลย
เออ แล้วก็ตึกอะไรนะที่
สยามสแควร์แล้วก็ตรงศูนย์หนังสือจุฬาแล้วก็ตึกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อีกที่หนึ่งอือฮึ
อะไรนะสยามกิจ
แล้วก็ข้างโนโวเทลอือฮึ
อืมใช่
จอดได้หมดนะฮะ
จอดได้หมดเลยจ้ะ
อือฮึอือฮึ
ชั่วโมงละยี่สิบบาท
มั้ง
มั้งด้วยอืม
อือฮะอืมนั่นแหละก็มามาชิมกันได้ที่นี่น่าจะเดินทางสะดวกกับทุกคนเพราะรู้สึกว่าเห็นหลายๆคนก็มาแล้วตั้งแต่กลางวัน
ใช่ มีโปรของ เอ เอส ด้วยนะจ๊ะ มีโปรเอ
ใช่ใครมี point เช็ค
เอส ด้วยนะจ๊ะ
point แล้วก็มาแลกได้นะจ๊ะ
อืม โอเค
อือฮึ
อ่า อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ขึ้นมาชั้นสองนะจ๊ะ
อือฮึ
นี่เลยจ้ะ เหมาะกับการรวมพลมากจ้ะ
อืม
โอเค อ่ะ
โอเคบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อะไร
เอส
เรามี point ใช่ไหม นี่
จะมีแลกไอติมด้วย
นี่ โปรโมชั่น ถ่ายโปรโมชั่นให้น้องก่อน อืม